กินให้มีมเด้อน้อย <laughs> พอแล้วบ่ <laughs> เปล่า
DJ FaMor.
สบายดีพ่อแม่องป่ายเมื่อสุภสิคนเนาะมื้อนี้พ่อกับดีเจียมฝาหม้ออีกแล้วเดี๋ยวนี้อยู่กับอ้าย
แก้วนะ
ไอ้แก้วเนาะไอ้แก้วซึ่งมื้อนี้เขามีโอกาสดีหลาย คือวันที่ สามสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเนาะ
เจ้า
มื้ออื่นกับพอดีปีใหม่แล้ว แต่ว่ามื้อนี้เขามีโอกาสได้มาแจกเครื่อง
แม่น
เป็นประเภทเครื่องแนวใด
อ่าหลักๆเครื่องที่เราเอามาแจกจะจะเน้นเป็นเครื่องกันหนาวเนาะเพราะว่าช่วงนี้อยู่อ่าอยู่ภาคเหนือของพวกเรามันกำลังหนาวแฮงเนาะข้าพเจ้าได้ใส่เสื้อสองผืนแล้วยังหนาว
<laughs> หนาวอยู่
เสื้อกันหนาวเนาะ
แต่เครื่องพวกเขาเอามาก็จะมีประเภทอุปกรณ์การเรียนแน่เนาะ
อ่านั่นแหละ อ่ามีอุปกรณ์การเรียนแน่แล้วก็มีส่วนหลายจะเป็นประเภทเครื่องกันหนาวเนาะ
แต่ซึ่งมื้อนี้เขามาแจกอยู่โรงเรียนแต่
อ่ามื้อนี้เรามาแจกอยู่โรงเรียนอ่าหัวน้ำคาเนาะก็จะมีอ่า นักเรียนแน่ประชาชนแน่เนาะมาเต้าโฮมกันอยู่นี่เนาะ
แม่นมาเต้าโฮม
ไปเลย อืมเดี๋ยวเนาะเนาะ นบมือได้นบมือว่าภาษาบ่ฮู้แล้วเนาะ เออ
ถูกก่อนสิ
เออไป เออเนี่ยพูดเนี่ย ไป โอ้ เนี่ยคนนี้หูความอยู่คนนี้น่ะ โอ้มันลบเลยอันนี้ ลบ เอาไปเลย จับดีๆจับดีๆ ไป จับเอา
งามแน่
เออไปไปเลยนะ
กินให้เงียบเด้อน้อย <laughs> พอแล้วบ่ <laughs> เปล่า
ตะโกตะโก เออ โอเคมา จับดีๆเลยตกนะโอ้ กินตกกินตกโอ้ย จับดีๆ เลย ไป ไปไป มันพูดมันยากแล้วไป ไปหุ่นที่มาอย่างนี้นะหุ่น เออ ไปเป็นแถวเป็นแถว
นี่คือภาพบรรยากาศที่นักเรียนมต้นมาหับข้าวเปียกมาข้าวเปียกเนาะ
ไปทางพูดเนาะยางแล้วก็
ได้ให้
นบนะนบเด้อ เรามีถ้วยเราถ้วยมายื่นนะ
บ่ต้องมาปะไว้นี่นะ
เรามีเขา
โอ้เห็นกองบ่ได้เว้ยยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยสุดเลย กองก็แตกเลย
จงไว้เจียมถ้วยหนึงเด้อซอย ถ้วยมันพอเอาหม้อหนึง ข้าวนี่เฮ็ดแต่เมื่อวานแล้วนะ แม่นอ่ะ ต้มแต่เมื่อวาน โอ้ย โอเคนี่คือภาพบรรยากาศที่ชาวบ้านที่เขาเจ้ามารับเครื่อง เรามีคนมารอถ่ายจำนวนหลาย แต่ครอบครัวนี่คือเป็นครอบครัวที่ขาดเขินที่พวกเขา เอาเครื่อง ที่เขามือสองที่เขาบ่ใช้เรา นี่แหละทุกคนคันผู้ใดที่สนใจอยากจะมาบริจาคเครื่องเป็นประเภท สิ่งของต่างๆจาก เป็นปัจจัยอย่างต่างๆเนาะก็สามารถมาร่วมหรือมาสมทบหรือติดต่อนำกลุ่มพวกเขาได้เพราะว่ากลุ่มพวกเขาจะมีกิจกรรมหรือว่าแผนต้นหน้ายังสิไปบริจาคอยู่ หลายๆอยู่บนชนบทอยู่บนอื่นๆเนาะกันผู้ใดที่อยากมีน้ำใจช่วยเหลือก็สามารถติดต่อพัวพันนำพวกเขาได้แล้วก็มานอกจากเครื่องห่มแล้วก็อุปกรณ์การเรียนอย่างต่างๆ
เสื้อเล็กน้อย ไปแจก
เอ้ยเอาตัวใดเนาะ ฮะ เอาตัวใดเหรอตรงนี้นะ เสื้อเอลร้อยอ่ะนะ <laughs> ไฟตรงนี้อ่ะ ดีเจ็บฝา ดีเจ็บฝาหม้อขอตัว ดีเจ็บฝาหม้อขอตัวนี้เนาะปกติจะใส่ส่งแบบนี้ตลอด
เออแม่เนาะ
<laughs> ตัวนี้ เอาตัวนี้ขอบริตัวนี้นี่ขอไม่ต้องบริจาคหรอกบริจาคให้น้องเองอ่ะขอเอา
นี่คู่กัน
เนี่ย อันนี้เสื้อ ว้าว
คู่กันเนาะ
แบบนี้เลยเปล่า ปีนี้เฮียน้องได้แล้วน้อย
มหนึ่ง
มาหนึ่ง ชื่ออย่าง
นางห้า
ฮะ
นางห้า
นะฮะอยู่บ้านนี้ว่ะ
บอกอยู่บ้านปูฮี
อ๋ออยู่บ้านปุงหินเนาะ
โอเคไปวันนี้
ออกทางนี้ออกทางนี้หน่อยมาทางนี้เลยไปทางนี้เราไปยืนอยู่ด้านท้าเลย เอาย่างมารถย่างมารถย่างมาเอารถ
ປະຖົມໄດ້วันนี้นะ หมดหรอ บ่ยังประถม ประถม โอ้ประถมนะ
เฮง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 เอ้ย
นักเรียนประถม
บอกนักเรียนประถมมาตื้มมันนี่นะ อันนี้หมดต้นที่อันนี้นะ เออเอาเอาหมดต้นมาตื้ม
ประถมประถม
เออประถม
นี่คือนักเรียนที่มาฮับปลื้มแล้วนะ ว้าวหลายแท้
เอาเด้อมาเต้าโฮมกันทั้งนี้เด้อใครบ่ได้เอา ต้องตีให้แตกสู้มือ
หนึ่งสองสาม ไอเป็นอันน่ะในบ้านอยู่นี่หว่า
ห้องห้องในบ้าน
เป็นห้องในบ้านหว่าอ๋อจะถามว่าไอ้รู้สึกแนวใดที่แบบได้รับบริจาคเครื่องที่พวกน้องมานี่แบบ
เจ้า ก็ รู้สึกว่าดีอกดีใจหั่นแหละอืมดีอกดีใจที่ว่าขอบมุกขอบใจหลายๆเออที่งานที่ว่าได้มาช่วยเหลือเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นเครือเป็นคือเป็นบิ๊กให้แก่ อ่าในนักเรียนโรงเรียน เฮาแล้วก็ทางพ่อแม่ประชาชนครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะดีอกดีใจ
ก็คือทางบ้านเขาต้องการหรือว่าคาดเคลื่อนอย่างอีกบ่หรือว่าหลายอย่างเนาะที่คาดเคลื่อน
ก็มีหลายอย่างที่ว่าขาดเขินทางบ้านนะ ก็เป็นเครื่องนุ่งห่มหรือว่า หลายอันหลายแนวเป็นคือเป็นบิ๊กหรือว่าเป็นผ้าห่มต่างๆเนาะ ต่างๆขาดหลายแนวอยู่
พวกน้องก็มีสิมาแต่สำนี้ก่อนแต่โอกาสหน้าก็จะมาใหม่เนาะโอกาสหน้าจะมาบริจาคใหม่จะชวนกันมาใหม่ขอบใจหลาย
โอกาสหน้ามียังมีตึงก็อยากให้มาช่วยเหลือตึงเนาะ
เนาะยังขาดเขินยังอีกหลายอย่างเนาะ
ขาดเขินหลายอย่างอยู่